ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ฝนเริ่มตกบ่ายค่ำดึกวันนี้ สามสิบแปด จังหวัดฝนเคลื่อนเข้าคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายนในช่วงเย็นนะครับ สามสิบแปด จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และภาคใต้ ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ มีฝนลดลง ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมา หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมจีนตอนใต้ และเวียดนามตอนบน ประเทศไทยจึงมีฝนน้อย มีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนมากเน้นด้านตะวันตกของประเทศไทย และภาคตะวันออก ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามัน และอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ